สวัสดีครับเพื่อนๆทักทายกันในยามเช้าวันนี้นะครับ เนื่องจากเมื่อวานมีฝนตกลงมา มากพอสมควรทำให้แตงกวาที่ปลูกไว้ แตกยอดขึ้นมาใหม่ สวยงามขึ้นนะครับ เราจะปลูกแตงกวาโดยใช้วิธีการปลูกแบบง่ายๆนะครับ ใช้ไม้ที่มีอยู่ ในสวนของเรา ปักทำค้างในลักษณะนี้ ค้างที่เราทำนี้ก็ พาดอยู่กับ ต้นไม้ต้นฝรั่งที่มันตายแล้ว เราก็ใช้ทำค้าง ให้กับแตงกวาไปด้วย เนื่องจากเราไม่ได้ใช้สารเคมีในการ ป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูพืช ก็จะมีแมงเต่าทองสีเหลืองๆแบบนี้ เข้ามากัดกินต้นแตงกวา ในช่วงแรกก็จะไม่เยอะ หากปล่อยต่อไปมากๆก็จะมีจำนวนมากขึ้น ส่วนตัวผมจะใช้น้ำส้มควันไม้ในการฉีดไล่แล้วก็ ทำน้ำหมักสมุนไพรจากใบสะเดา ฉีดเพื่อ ไล่แมลง แล้วก็ป้องกันไม่ให้ แมลงมีจำนวนมากเกินไป นี่คือกิ้งกือบอล เมื่อโดนตัวแล้วก็จะขด เป็นกลมๆแบบนี้นะ ผมเรียกมันว่ากิ้งกือบอล ในส่วนนี้ก็จะ เป็นที่อยู่อาศัยอย่างดีของเขา เขาก็จะมาชอบ เดินอยู่ในสวนผักของเรา เพราะเขาถือว่าที่นี่เป็นที่ปลอดภัย สำหรับสิ่งมีชีวิตต่างๆ รวมถึง ตัวคนปลูกผักเองด้วย ก็ จะไม่ต้องกลัวกังวลเรื่องสารเคมีต่างๆ เพราะเราไม่ได้ใช้ในส่วนนี้